ติจะไปดูดาวว่าถ้าได้ห้าดาวนี่ก็จะไว้วางใจแหละ
ใช่ได้แบบรางวัลอื่นๆด้วยจากสถาบันอย่างพวก Lipper อะไรนะคะแล้วก็เน้นลงทุนในหุ้นเวชภัณฑ์
อืม ค่ะ
เป็นหลักประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีชีวภาพไบโอเทคประมาณ
อืม
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อื
ปัจจุบันลงทุนในหุ้นอเมริกาอยู่ประมาณ
ม
หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็หุ้นในยุโรปอีกประมาณ
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ยังไม่ได้ลงในเอเชียนะคะแต่ในเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยก็จะมีญี่ปุ่นบ้าง
อืม ค่ะ อ
นะคะแล้วก็เรียกว่าผลตอบแทนย้อนหลัง
ื ม
น้องแพรวคงอยากรู้นะคะห้าปีย้อนหลัง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบกับเกณฑ์มาตรฐานอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ชนะเกณฑ์มาตรฐานด้วยอะ
มี มีการกระจายการลงทุนด้วยนะคะปัจจุบันลงทุนอยู่ในหุ้นประมาณ แปดสิบเก้า ตัว
โอ้แต่ก็เยอะเหมือนกันแปดสิบเก้าตัว
ใช่ค่ะ
ก็มองว่าเป็นการกระจายความเสี่ยง
ใช่แล้ว
อ๋อเหมือนเป็น feeder fund แล้วก็ไปลงทุนหลักๆที่อเมริกาทีนี้ เมื่อกี้พี่พุทธอธิบายรายละเอียดแล้วแหละแต่พออยากรู้เพิ่มเติมอะค่ะว่าตัวอย่างบริษัทที่เขาไปลงทุนเนี่ยมันพอจะมีอะไรที่เรารู้จักไหมคะ
อืมอืม บางชื่อในกลุ่มเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะคะแต่ในกลุ่มเวชภัณฑ์เนี่ยเราจะคุ้นเคยจากชื่อยา
อ่ะ
อ่านะคะยกตัวอย่างจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะคะ
อืมผลิตภัณฑ์ดูแล
เวชภัณฑ์เวชสำอางด้วยนะคะเราใช้แป้งเด็กจอห์นสันมาตั้งแต่เด็ก่แต่เขาผลิตยาด้วยและก็เป็นื
<laughs> อ่า ใช อ ม
รายได้หลักของเขาทีเดียวจอห์นสันเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นที่อเมริกา
ค่ะ
นะคะมีสำนักงานทั่วโลกอยู่กว่า เก้าสิบ แห่ง
อืม
มีของของเขาเนี่ย ขายอยู่ใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศทั่วโลกนะคะตัวอย่างยาที่เขาผลิตก็อย่างเช่นไทลีนอล
โอ้โหปวดหัวเมื่อไหร่นึกถึงไทลินอล
ใช่ใช่หรือว่าเออเซอร์เทคยาภูมิแพ้
อืม
อย่างเงี้ยนะคะเราลงอยู่ประมาณ
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
อือหือ
นะคะของกองทุนนะคะเรียกว่าอยู่ใน top สิบ holding นะคะแล้วก็หุ้นตัวที่สองก็คือหุ้น ไบเออร์ <laughs> ไอ้
ไบเออร์
ยาฉีดกันยุงไบเออร์เนี่ยซึ่งจริงๆภาษาอังกฤษเราเรียกเบเยอร์
อ๋อ อ๋ออ่าฮะเบอร์
อืมมันเป็นหุ้นสัญชาติเยอรมันจดทะเบียนในตลาดหุ้นเยอรมันนะคะผลิตเวชภัณฑ์เหมือนกัน
ค่ะ อื
นะคะแล้วก็
ม
เครื่องมืออุปกรณ์ด้านสุขภาพนะคะพี่พูดยกตัวอย่างหุ้นดีกว่าของหุ้นเอ่อไม่ใช่หุ้นชื่อยาในหุ้นเบเยอร์เนี่ยนะคะที่เขาผลิตเนี่ยเอ่อแอสไพริน
โอ้อันนี้ก็เป็นยาดังมาก
ใช่หรือยาเฉพาะทางในกลุ่มเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะชื่อจริงๆแล้วบางชื่อก็คุ้นหูอย่างที่พี่เล่าให้ฟังอืม
ค่ะ อ่า ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นบริษัทที่แม้จะไปจดทะเบียนที่นู่นแต่เราคุ้นชินในชีวิตประจำวัน
ใช่มีรายได้จากการเติบโตของเศรษฐกิจโลก แม้กระทั่งประเทศกำลังพัฒนาก็ได้รายได้สู่บริษัทพวกนี้ด้วย
อืม เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจแต่ว่าคนก็จะชอบเปรียบเทียบอย่างเงี้ยค่ะว่าเฮ้ยทุกวันนี้กองทุน healthcare เยอะแยะเต็มไปหมดเลยประเด็นคือจุดเด่นของกสิกรเนี่ยต่างจากที่อื่นยังไงอะคะพี่
จุดเด่นของกองทุนที่เราเลือกมาคือกองทุน
อืม
เจ พี Morgan Global Healthcare อันนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือเวลาเราคัดเลือกเนี่ยเราต้องพิจารณาถึงกระบวนการจัดการลงทุนของเขานะคะ
อืม
เราพิจารณาแล้วว่ามีศักยภาพที่จะสร้างผลตอบแทนที่ดีในอนาคตนะคะ และการมีการบริหารความเสี่ยงที่รัดกุมนะคะ พิจารณาจากผลตอบแทนย้อนหลังเนี่ยเขาทำได้ดีขนาดได้ Morning Star ห้า ดาว
อืม
นะคะที่วุฒิเล่าให้ฟัง อย่างที่สองทีมงานจัดการกองทุนของเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในประเทศเดียว
อ๋อ
เขาอยู่ประจำอยู่ในสำนักงานของ สาม ประเทศที่พี่วุฒิเล่าให้ฟังเมื่อกี้ทั้งสหรัฐทั้งที่ลอนดอน
ค่ะ อ่ะ
นะคะแล้วก็ที่ญี่ปุ่น ซึ่งอยู่เรียกว่า on the ground เลย เรียกว่าติดตามข่าวสารข้อมูลวิเคราะห์บริษัทกันจริงๆ มีการเยี่ยมชมกิจการเยี่ยมชมลูกค้ากันจริงๆนะคะ แล้วอย่างที่สามก็คือว่าหุ้นขนาดเล็กที่วุฒิบอกว่า ค่อนข้างมีความผันผวนโดยเฉพาะในหุ้นกลุ่มไบโอเทคซึ่งบางส่วนเนี่ยเป็นหุ้นขนาดเล็กมีสภาพคล่องอาจจะไม่สูงนะ กองทุนกองนี้เนี่ยมีการลงทุนแต่จะไม่เน้นมากในหุ้นขนาดเล็ก
ค่ะ
เพราะเห็นว่ามันมีความเสี่ยงและความผันผวนและเอาลุกตอนนี้เนี่ยหุ้น ขนาดเล็กเนี่ยค่อนข้างราคาสูงแหละ
อื
นะคะ
ม
เนี่ยแหละคือข้อแตกต่างของกองทุนหลักของเรา
พูดง่ายๆคือใช้มืออาชีพบริหารนักลงทุนก็จะสบายใจ
แน่นอน ใช่ค่ะ ใช่
อีกหนึ่ง อย่างที่สงสัยค่ะคือก่อนหน้านี้ของกสิกรอ่ะก็มีกองทุน เค จี Health แต่เนี้ยเป็น
อืม
เค จี Health RMF ต่างกันยังไงคะ
เออต่างกันยังไงแน่นอนมีคำห้อยท้าย อาร์ เอ็ม เอฟ มันก็คือเพื่อการเลี้ยงชีพ
อืม ค่ะ
ด้วยกลไกของกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ น้องแพรวต้องลงทุนต่อเนื่องทุกปีนะคะกว่าจะออกหรือว่ากว่าจะขายคืนได้ก็ต้องเมื่อเกษียณอายุแล้ว
อ่า
อ่านั่นนะคะมันก็คือฟีเจอร์ที่แตกต่างกันแต่กองทุนหลักเราไปลงทุนในกองทุนเดียวกัน
อืม อ๋อ
เพียงแต่เราเลือกที่จะออกกองทุนนั้นก่อนในปลายปีที่แล้วและเราได้รับความนิยมมากนะคะปัจจุบันนะขนาดอยู่ที่
อือหือ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านกองทุนเราเองนะ
โห
ค่ะเรียกว่าเออ
นี่ใหญ่สุดเลยปะคะเนี่ย
ใหญ่สุดในอุตสาหกรรมในเมืองไทยนะคะข้อแตกต่างข้อแรกนะคะก็คือกอง อาร์ เอ็ม เอฟ ไม่มีการจ่ายปันผล
อ่า
พี่อยากให้สร้างความมั่งคั่งให้น้องแพรวทีเดียวเลยอ่าไปมีเงินออม
ค่ะ ต้องตัดใจว่าแบบ ออมไปจนกว่าจะเกษียณอู้ยาวจริงๆ
ต้องมีวินัยนั่นแหละค่ะแต่ว่ากอง
ค่ะ
G Health ปกติเนี่ย
อ่า
มีการจ่ายปันผลโดยเราพิจารณาเนี่ยสี่ครั้งต่อปีซึ่งตั้งแต่เราลอนช์กองทุนไปตั้งแต่เดือนปลายปีที่แล้วนะคะเราเนี่ยจ่ายปันผลไปแล้วครั้งหนึ่งห้าสิบสตางค์
อืม ค่ะ
นะคะและอย่างที่สามคือค่าธรรมเนียมกอง อาร์ เอ็ม เอฟ ของเราเนี่ยจะไม่มีค่าธรรมเนียมขาเข้า
อ
แต่ค่าธรรมเนียมืของกอง
ม
เค จี Health ปกติเนี่ยมีค่าธรรมเนียมขาเข้า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการลงทุน
อื
เนี่ยค่ะข้อแตกต่างหลักๆ
ม ค่ะแล้วถ้าจะเพื่อความ การตรงกับความต้องการหรือวัตถุประสงค์มากที่สุดอ่ะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราจะจัดความเหมาะสมเนี่ยเขาเหมาะสมกับนักลงทุนกลุ่มไหนมากสุดอะคะพี่พุทธพี่พุทธว่า
ของ เค จี Health อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยแน่นอนต้องเป็นเงินลงทุนระยะยาว
อืม
ออมเพื่อ เกษียณอายุ
คือถ้าเราแบบยังไม่ได้มีเงินเย็นรีบร้อนใช้เงินนั่นอาจจะยังยังไป
ใช่ไหมคะ
เค จี Health ปกติดีกว่า
ใช่ค่ะใช่ถ้าเรายังไม่ได้จะลงทุนยาวแล้วเราไม่ได้มีวินัยจะลงต่อกันทุกปี
อ่า
นะคะเราอยากสร้างผลตอบแทนในระยะที่สั้นกว่า เอ่อสองปีสามปีห้าปีขึ้นไปเราก็ไป G Health แต่แน่นอนท่านต้อง ยอมรับความเสี่ยงหรือความผันผวนที่เกิดจากการลงทุนในหุ้นต่างประเทศได้
อ่า
นะคะแล้วพี่พุทธบอกว่าแล้วว่ามีสัดส่วนในหุ้นที่มีความผันผวนสูงเหมือนกันอย่างหุ้นพวก
ค่ะ
ไบโอเทค อย่างที่ว่านะคะแล้วกองทุนนี้เนี่ยมีการทำ
อืม
เอฟ เอ็กซ์ hedging ป้องกันความเสี่ยงทางค่าเงิน
อ๋อ
นะคะ ตามชี้ชวนเราระบุว่าไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กองทุนหลักอยู่ในสกุลดอลลาร์
อืม
นะคะพี่พุทธก็จะทำการ hedge เอ่อหมายถึงผู้จัดการกองทุนของพี่พุทธนะคะของบลจ.กสิกรเราก็จะทำการ
ค่ะ
hedge ซึ่งโดยปกติเนี่ยก็จะ hedge ประมาณ hedge ประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืมเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้
นะคะ ค่อนข้างแต่ว่ามันยังมีความผันผวนนะคะเพราะเราว่าไม่ได้เอ่อเรียกว่า
อืม
cover ความเสี่ยงทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่าเงิน
อือหือแต่ว่าถ้าวันนี้เรามีวัตถุประสงค์ที่ยาวหน่อยแล้วก็ตั้งใจอยากจะออมเงินเพื่อวัยเกษียณเนี่ย
ใช่
อันนี้ตอบโจทย์
ใช่แต่อย่าลืมนะคะว่า
เคจี Health อาร์ เอ็ม เอฟ
K เอ่อกอง อาร์ เอ็ม เอฟ สามารถสับเปลี่ยนได้น้องแพรว
อ๋อ
ใช่สามารถสับเปลี่ยนถ้าเราเห็นว่า มี sector อื่นที่น่าสนใจ อ่าเราอยากจะไปทำกำไรอย่างที่คุณบอกมันมันมีบาง sector บางกลุ่มอุตสาหกรรมที่อาจจะให้ผลการดำเนินงานดีแล้วก็หุ้นน่าจะราคาไปได้มากกว่าในช่วงที่วัฏจักรเป็นเศรษฐกิจขาขึ้น
ค่ะ อืม
มากกว่า healthcare ก็อาจจะสับเปลี่ยนไปในกองนั้น
โอ้โหวันนี้ขอบคุณที่พูดมากๆเลยนะคะรู้สึกว่า
อ่า
ชัดเจนแล้วว่าอยากจะลงทุนในกองทุนนี้จริงๆขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะน้องแพรว
เห็นไหมล่ะคะว่าการที่เราอยากจะได้กองทุนดีๆหรือได้ที่ปรึกษาทางด้านการลงทุนที่ดีๆเนี่ยทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะสะดวกที่ไหนก็ไปได้ที่นั่นเลยนะคะสำหรับธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาหรือจะลองโทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนก็ได้ค่ะและที่สำคัญนะคะเรามีนัดกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านการลงทุนในกองทุนรวมแบบที่ไม่เหมือนใครกับรายการ Asset Supermarket by KAsset ค่ะแต่วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะแพรวคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะแล้วก็พี่พุทธด้วยแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่กับรายการ Asset Supermarket by KAsset วันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ